ประวัติโดยย่อกำเนิดความเชื่อ เดิมทีพระแม่ธรณีมีรากจากความเชื่ออินเดียเรื่องธรณีเทวี เทพีแห่งแผ่นดิน แต่เมื่อเข้ามาสู่พุทธศาสนาในเอเชียเฉียงใต้ ได้รับการผสมผสานเข้ากับพุทธตำนาน เหตุการณ์สำคัญ ตอนที่พระพุทธเจ้าประทับใต้ต้นโพเพื่อบำเพ็ญเพียร ตรัสรู้ มารพยายามมาขัดขวาง พระพุทธเจ้าทรงอธิษฐาน เอาธรรมที่ได้บำเพ็ญบารมีทั้งหลายเป็นพยาน จึงทรงเรียกพระแม่ธรณีขึ้นมาเป็นพยาน การบีบมวยผม พระแม่ธรณีบีบมวยผม บันดาลน้ำมหาศาลที่เกิดจากกุศลบารมีของพระพุทธเจ้าที่สั่งสมมา ท่วมกองทัพมารจนพ่ายแพ้ พระพุทธองค์จึงตรัสรู้โดยปราศจากสิ่งกีดขวาง ความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ หนึ่ง เป็นพยานแห่งบารมี สื่อถึงการที่ความดีและการบำเพ็ญบารมีสามารถปัดเป่าความชั่วร้ายได้ สอง สัญลักษณ์แห่งแผ่นดิน คนไทยนับถือว่าเป็นเทพีผู้ปกปักรักษาแผ่นดิน และเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ สาม ศิลปะและคติไทย มักถูกสร้างเป็นรูปปั้น หรือภาพเขียนประดับตามวัดหรือศาล เช่น บริเวณหน้าพระอุโบสถ หรือวัดสำคัญ เพื่อเป็นสิริมงคล สี่ พิธีกรรมและความเชื่อ มีการบูชาพระแม่ธรณี เพื่อขอความมั่นคง ปกปักรักษาที่ดิน บ้านเรือน และเพื่อความเจริญงอกงามของพืชพันธุ์ ดังนั้น กล่าวโดยสรุป พระแม่ธรณีบีบมวยผม คือสัญลักษณ์แห่งธรรมะ ที่คุ้มครองความดี ปราบความชั่ว และให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ผู้คน